ประชุมพบปะผู้ปกครองนักเรียนโรงเรียนละแมวิทยา เมื่อวันที่ 30 พฤษภาคม 2556 นายสุพล จุนใส นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพร เข้าร่วมประชุมพบปะผู้ปกครองนักเรียน โรงเรียนละแมวิทยา อำเภอละแม จังหวัดชุมพร มีผู้ปกครองเข้าร่วมประชุมครั้งนี้ 700 คน
I could watch you for a lifetime. You're my favorite movie. A thousand endings. You mean everything to me. I never know what's coming.